จังหวัดลำปางขอเชิญทุกท่านร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในงานรื่นเริงฤดูหนาวและของดีนครลำปาง ภายในงานชมการประกวดนางสาวลำปาง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม และกิจกรรมบันเทิงอย่างคับคั่ง ซื้อสลากกาชาดชิงรางวัลใหญ่ รถเก๋งวีออสและเสี่ยงโชคกับร้านมัจฉากาชาดรับของรางวัลมากมาย ชมและเชียร์มวยการกุศลปูนเสือเกียรติเพชร 7 สีสัญจร ชมนิทรรศการต่างๆ ของหน่วยงาน และเลือกซื้อสินค้า OTOP 5 ดาวของลำปาง ในวันที่ 27 ธันวาคม 2556 ถึง 5 มกราคม 2557 10 วัน 10 คืน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง
หนาวลมหนาวปัดมา คือเติงสัญญาของอ้ายปีกลาย